สวัสดีครับทุกท่านครับที่ท่านกำลังเห็นอยู่นี้นะครับคือรายได้ที่เกิดขึ้นเป็นรายวินาทีนะครับย้ำนะครับรายได้เกิดขึ้นเป็นรายวินาที จากการทำธุรกิจของแพลตฟอร์มใหม่นะครับที่เพิ่งเกิดขึ้นในประเทศไทยนะครับตื่นเต้นมากๆเลยนะครับเขาเรียกว่าเป็นแอปพลิเคชันเปลี่ยนชีวิตเลยก็ว่าได้นะครับและที่สำคัญคือถูกต้องตามกฎหมายนะครับนะซึ่งแน่นอนครับนี่คือธุรกิจธุรกิจหนึ่งครับที่น่าสนใจและมาแรงมากในช่วงนี้นะครับอยากจะแนะนำทุกท่านเลยครับว่าเมื่อเราทำธุรกิจนะครับเราก็ต้องมีการลงทุนนะครับแต่ที่นี่นะครับลงทุนครั้งเดียวครับต่ำกว่า 3,000 บาทนะครับแค่นั้นเองครับเป็นธุรกิจแล้วครับสามารถทำงานผ่านมือถือนะครับได้เลยนะครับและเรามีระบบ support คอยช่วยเหลือท่านให้ทำงานง่ายขึ้นนะครับมีรูปแบบการทำงานที่ชัดเจนทำให้หลายคนนะครับที่เข้ามาร่วมเป็น partner กับพวกเรานะครับสามารถสร้างรายได้ได้เช่นกัน ส่วนอันนี้คือรายได้ของผมครับเป็นรายวินาทีทำมาแค่ 8 วันนะครับ8 วันคือสัปดาห์นิดๆนะครับรายได้ณวันนี้นะครับอย่างวันนี้รายได้วันนี้ก็คือ 9,675 บาทนะครับนะรายได้ทั้งหมดนะครับก็คือ 8 วันนี้คือ 84,455 บาทนั่นเองครับใครสนใจรับข้อมูลดีๆนะครับในการทำธุรกิจแบบนี้นะครับที่ถูกต้องย้ำนะครับว่าถูกต้องตามกฎหมายแน่นอน 100%นะครับแล้วก็เป็นธุรกิจที่ลงทุนน้อยที่สุดเลยนะครับสามารถเริ่มทำได้เลยทันทีผ่านมือถือผ่านแอป ติดต่อนะครับผู้ที่แชร์คลิปนี้ให้กับท่านนะครับนะแล้วสนใจเข้ามาร่วมรับฟังรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับผมมั่นใจว่าท่านจะชอบธุรกิจนี้ และท่านจะร่วมมา join เป็น partner กับธุรกิจนี้ได้แน่นอนทุกคนครับยินดีต้อนรับทุกคนครับ สวัสดีครับ